สวัสดีครับวันนี้ก็อ่าตอนนี้ก็อยู่กับลูกค้าแล้วหลังจากไปตรวจรถตรวจอะไรก็เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เอกนะครับแล้วก็พี่อ้อนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะสอบถามนะครับความพึงพอใจของพี่เอกนะครับว่าการรับรถสี่ประตูคันนี้มันทำไมพี่ถึงตัดสินใจที่จะโอนจองเข้ามาครับทั้งๆที่พี่คุยกับผมแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
อืม
ใช่บอกบอกให้เพื่อนๆอ่าได้แบบสร้างความมั่นใจนิดนึง
ครับ อันดับแรกก็คือ เอ่อ การ การโฆษณาใน ใน ในสื่อออนไลน์ครับ แล้วเราก็เข้าไปดู เอ่อ โพรไฟล์ ไปดูการทำงาน ไปดูว่า เอ่อ โพรไฟล์เป็นยังไงของเซลส์ อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าพอเราดูเสร็จแล้ว
ครับ
แล้ว เฮ้ย เราก็สอบ ตรวจว่า เออ บัญชีนี้มันตรงไหม อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จองเลยครับครับผมเห็นรถว่า
โอนจองเลยคุยกันครึ่งชั่วโมงนะพี่นะ
โอเค แต่งสวยนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ โพรโมชันดี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ผมก็
ครับแล้วผมขออนุญาตถามนิดนึงว่าอ่ารถคันนี้สี่ประตูที่พี่มารับวันนี้ครับอ่าพี่ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับบอกให้เพื่อนๆฟังนิดนึง
ครับ เอ่อ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทครับ
อ่าโอเค เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนะครับแล้วขออนุญาตถามนิดนึงว่าเอกสารเนี่ยยุ่งยากไหมพี่ต้องวิ่งไปวิ่งมาไหมหรือว่าวันเดียวรู้เรื่องเลย
ครับ วันเดียวรู้เรื่องเลยครับ
อ่าวันเดียวรู้เรื่อง
รู้อีกทีก็คือมารับรถได้เลย ครับผม
<laughs> เบ็ดเสร็จแล้วก็ไม่ไม่เกินเดือนนะเพราะว่าที่มันช้าก็คือเป็นเรื่องของรถเป็นรถใหม่เป็นรถปี
ครับผม ช้ารถใหม่ ใหม่
สองพันยี่สิบเอ็ด
ใหม่ล่าสุดเลย
ก็คือเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อ ยี่สิบห้า สิงหานี่เอง
ครับ
ก็ออกรถใหม่โปรโมชั่นออกรถ เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้ผมขออนุญาตถามนิดนึงว่าของพี่เนี่ยทำอ่าประกอบอาชีพอะไรอยู่แล้วก็อยู่ที่ไหนครับพี่
ค้าขายครับ ค้าขายอยู่ที่ตลาด เอ่อ พระปิ่น สาม ครับ
พระปิ่นสาม
ขายแกงใต้ครับ แล้วก็ไก่กรอบยำแซ่บครับ
อือฮึ อ่าเผื่อใครชอบนะครับก็ไปอุดหนุนพี่เอกได้นะครับกับพี่อ้อได้นะครับก็อ่าฝากไว้นิดนึงนะครับว่าวันนี้ตั้งแต่วันที่พี่จองจนถึงวันนี้
ได้เลยครับ ครับ
ผมมีได้ทำอะไรให้พี่ไม่สบายใจไหมหรือว่าพี่ขออะไรผมจัดให้หมดเลย พี่ลองบอกกับเพื่อนๆนิดนึงเพราะว่าบางคนเนี่ยกลัวว่าเฮ้ยจองแบบนึง
อ๋อ
วันรับรถอีกแบบนึงตั้งแต่วันที่จองเนี่ยจนถึงวันนี้
ครับ
มีอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปบ้างไหมพี่ลองบอกเพื่อนๆหน่อย
ไม่มีเลย พึงพอใจมากครับ ก็ตั้งแต่วันที่ผมโอนจองไปแล้ว แล้วก็ได้คุยกับเซลส์แล้ว ก็มีทางธนาคารมาจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ โดยที่แบบว่าไม่ต้องอะไรเลย
อืม
แค่เซ็นอย่างเดียวครับ
อืม อ่าเคยเห็นไฟแนนซ์บอกเซ็งเกาะกลางถนนเลยไหม
เออ
<laughs> ฝุ่นตลบเลยนะ
<chuckles> ครับผม ครับ
โอเคก็ไม่ยากนะหลังจากจองจองเสร็จกี่วันพี่เซ็นเอกสาร
ไม่ยากเลย เซ็นเอกสาร
จองเสร็จสองสองวันวันที่สาม
สอง
สองวัน
มาทำเรื่อง
สองวันครับ
สองวันรู้ผลกี่วันพี่
รู้ผลก็
แล้วผลวันเดียวไหมวันวันรุ่งขึ้นไหมที่เขาโทร
อ่า วันรุ่งขึ้น
อ่ะ
มา
รู้เลยครับ
โอเคอาชีพค้าขายนะพี่อันนี้ไม่จำเป็นต้องพนักงานบริษัทนะ
อาชีพค้าขายครับ ใช่
อาชีพค้าขายวันเดียวก็รู้เรื่องขอให้ไปเซ็นเจอหน้าร้าน
ขอให้แบบมีหน้าร้านที่แบบ
ใช่
อ่า
ว่า
แล้วก็ตอนแรกตอนแรกเลยแว็บแรกที่พี่โทรหาผมพี่คิดว่าตัวเองจะผ่านไหม
ไม่ผ่าน
เออ ตอนแรกผมว่าไม่ผ่านด้วยนะ
เพราะว่าเรา
เออ
ครับ
ไม่มี statement อะไรพวกนี้ไงเราไม่มี
ใช่ครับ
อ่า
สลิปเพราะว่า
อ่าไม่มี statement ไม่มี
ใช่
ไม่มีใช่
สลิปเงินเดือน
ใช่เราไม่มีสลิป
ไม่มีไม่เหมือนพนักงานเงินเดือนนะครับ
อ่าใช่ตรวจสอบยาก
ครับ
อ่ะโอเคยังไงก็ขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคสำหรับใครนะครับที่กำลังลังเลอยู่ตอนนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าพี่สองคนหรือว่าถ้าไม่เชื่อไปเจอที่พระปิ่นสามเลย
ครับผมไปไปเจอตัวจริงได้เลยครับ
ไปอุดหนุนเลย อ่ะไปเจอตัวจริงเลยไปถามเขาเลย
เจอตัวจริงได้แทบจะไม่ต้องมา
อ่า
ไม่ได้มาดูรถที่ศูนย์เลยครับ
เออนี่เพิ่งจะเจอหน้ากันวันเนี้ย
ครับเจอหน้าแล้วก็เจอรถ แล้วก็เรียบร้อยเลยครับเสร็จ
อ่า โอเค
ครับผม
ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศส่งมอบไปให้ดู